สวัสดีค่ะ มาพบกับ Aksononlearn กับคุณครูแอนนานะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูมีคลิปการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านภาคอีสานและภาคใต้มาให้นักเรียนชมค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นาฏศิลป์พื้นบ้านภาคอีสานนะคะ คุณครูจะสาธิตเพลงฟ้อนภูไทยค่ะ ฟ้อนภูไทยเราจะมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงนะคะ นั่นก็คือเล็บค่ะ เราจะสวมเล็บทั้งหมด แปด เล็บนะคะ เว้นนิ้วโป้งไว้ทั้งสองข้างเลยค่ะ ลักษณะของเล็บนะคะ จะเป็นยาวๆออกมา แล้วตรงปลายจะเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ เมื่อจะแสดงนะคะ นักเรียนก็สวมเข้าไปเลย ดันนะคะ ใช้วิธีการดันให้แน่นที่สุดเพื่อป้องกันการหลุดนะคะ เวลาที่เราจะแสดงค่ะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ถ้าบิดมือของฟ้อนภูไทยจะแตกต่างจากฟ้อนเล็บและฟ้อนเทียนนะคะ จะใช้ข้อมือชนกัน เวลาบิด ปัดแค่นี้ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาเดี๋ยวลองย่ำเท้านะคะ นักเรียนพร้อมนะคะ ลักษณะการหมุนตัว เราจะมองออกข้างนอกจนละสายตาท่าที่สองนะคะ ข้อสำคัญนะคะ นักเรียนห้ามลืมเป็นอันขาดก็คือเวลาที่เราใส่เล็บแล้ว ดัดเล็บได้นะคะ เพื่อไม่ให้เล็บนั้นพันกัน เวลาที่เราบิดมือหรือว่าเวลาที่เราจีบ ถ้าเกิดว่าเล็บพันกันเนี่ย จะทำให้การแสดงนั้นสะดุดค่ะ เพราะว่าเล็บของเราจะเป็นอย่างไรคะ เล็บของเราก็จะหลุดลงไปนะคะ ถ้านักเรียนมีเวลาว่าง คุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนท่ารำ ฝึกซ้อมท่ารำ เพลงฟ้อนภูไทยกันดูนะคะ นาฏศิลป์พื้นบ้านภาคใต้ ที่คุณครูจะสาธิตให้นักเรียนชมก็คือรำตาลีกีปัดค่ะ ตาลีกีปัดมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงนะคะ นั่นก็คือพัดนั่นเอง ผู้แสดงจะต้องใช้พัดทั้งสองข้างเลยค่ะ เราจะคลี่พัดออกแบบนี้นะคะ แต่นักเรียนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่มีพัดขนนกแบบนี้ ใช้พัดผ้าได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะนักเรียน พัดแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นพัดเท่านั้นค่ะ เวลาที่เราขยับพัดนะคะ เราจะขยับเบาๆ แบบนี้นะคะ ขยับแค่นี้ แล้วจะมีอีกหนึ่งท่าที่สวยงามแต่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองดูนะคะว่าจะเป็นท่าอะไร มือขวาเราจะคว่ำพัดลง มือซ้ายจะอยู่ข้างในนะคะ แล้วตั้งพัดแบบนี้ เวลาที่เราขยับพัด ดึงขึ้นมา เปลี่ยนเป็นมือขวามาอยู่ข้างในค่ะแต่เวลาที่เรารำนั้นเราจะไม่มีการหยุดนะคะ นักเรียนลองชมดูนะคะอ่าอันนี้คือสาธิตท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าถ้าเรานับจังหวะแล้ว เราจะเปลี่ยนจากท่าหนึ่งไปท่าที่สองนั้นมีท่าอะไรบ้างค่ะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 คุณครูลืมบอกนักเรียนไป ท่านี้ นักเรียนจะต้องใช้สะโพก แล้วใช้หน้าช่วยด้วยนะคะ เพื่อให้ท่านั้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวครูจะลองทำท่าบิดพัดท่านี้ให้นักเรียนชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นอย่างไรบ้างคะตะลีกีปัดสวยงามไม่เบาเลยนะคะถ้านักเรียนมีโอกาสมีเวลาว่างมาฝึกฝนและทบทวนกันดูนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านภาคอีสานและภาคใต้มีเพลงที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานกันเลยทีเดียวนักเรียนนะคะถ้ามีเวลาว่างลองมาทบทวนฝึกฝนท่ารำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education